วีนูผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้ที่เจ็บป่วยบ่อยมีอาการอักเสบในร่างกายภูมิคุ้มกันไม่ดีหรือผู้ที่ต้องการพักฟื้นหลังจากอาการเจ็บป่วยจากอุบัติเหตุหรือจากการผ่าตัดต่างๆหรือมีอาการปวดข้อปวดกล้ามเนื้อคะ่ะโดยอาการอักเสบสามารถสังเกตได้ง่ายๆจากการที่ร่างกายมีอาการปวด บวมแดงร้อนในบริเวณนั้นๆโดยอาการปวดมักเกิดกับข้อต่อหรือกล้ามเนื้ออาการบวมมักเป็นอาการบวมที่ผิวหนังบริเวณนั้นหรือบวมช้ำในร้อนมักเกิดอาการร้อนที่ผิวหนังหรือเกิดแผลร้อนใน แดงมักเกิดที่บริเวณผิวหนังหรือแผลฟกช้ำต่างๆค่ะโดยผลิตภัณฑ์วีนูมีสารประกอบหลักๆที่สําคัญอย่างแรกเลยคือขมินชันที่เป็นแหล่งรวมของสารต้านการอักเสบช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้โดยคมินชันได้ถูกยอมรับและขึ้นทะเบียนกำรับยาเป็นยาบัญชียาหลักแห่งชาติและนอกจากนั้นคมินชันยังมีงานวิจัยรองรับว่าสามารถมีฤทธิต้านการอักเสบได้เทียบเท่ากับยาต้านการอักเสบของแผนปัจจุบันเลยทีเดียวค่ะนอกจาก สารสกัดจากคมิ้นชันแล้วยังมีสารสกัดที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนั่นก็คือขิงเฮชิตาเกะอาซาอิเบอร์รี่และเลสเวอราทอที่สามารถช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกายและช่วยลดอาการปวดข้อปวดกล้ามเนื้อปวดกระดูกต่างๆได้ดีอีกด้วยค่ะวิธีการทานผลิตภัณฑ์วีนูอย่างแรกเลยคือการเขย่าก่อนใช้และสามารถทานได้วันละ1-2ครั้งโดยทานครั้งละ3-4ปัม๊ม 1. 2 3มมาดูแลสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์วีนูกันนะคะ